สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนสุขสบายพบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กำลังซอย
ฮู้บ่พี่น้อง ฝีมือไผ บ่ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาดอก
แล้วหนวดก็เลยเป็นหยัง
เออ นวลกันโลดนะย่าเอ้ย
ครกน่ะแซ่บเด้
นวลใส่กันโลดนะ
ครกนี่เฮาว่าจาง
จางกะใส่
อันนี้คือครกสองพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
ย่าเจสายแดกกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกินนำพอดีเลย
กูบ่ได้มาเฮ็ดกิน กูมาเอาหลานกู
มาเอาหลาน <laughs> มาเอาหลานกับเจ้าก็ได้เฮ็ดกินคือเก่า <laughs> เฒ่าแม่กำลังอันเบิ่งหม้อต้มปลาพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมันแซ่บเด้อดำเด้
โอ้ย สิบอันสุดฝีมือในอีแม่แล้วนะแม่ แซ่บอยู่ คือบ่อยากมีส้มบ่แม่ ส้มบ่
เดี๋ยวแก้กระเพาะเจ็บดิ ตัวน้ำมะนาวถือเป็น
โอ้ย
เกลือนะ ครกหนึ่งพ่อน้องแทนเอาลงให้หน้าจะสิเบิด
ครกหนึ่งนะพ่อน้องแทนเอาลงไปหน้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ที่สเตอร์โลกกะกูก็โลกหายมาได้แล้ว กินข้าวอีก
ผสมต้มปลามึงนะ
บ่อยาก
ไปเอาหยังมาใส่นะ
หมดแดง
โอ้
มันเอาใบมะขามหัวแดงเป็นอะไร
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตัวเองตำตัวเองเผ็ด น้ำเย็นมีอยู่
กินนี่พี่น้องเอ้ย กำลังพากันยกสด
หมูเห็ด หมูเห็ด
หยัง
หมูเห็ด ตำหุ่งได้ไหม ตำ
ครกที่สองนี่ ครกที่หนึ่งแซ่บกว่านี้
ครกแรกพ่อน้องแทนน่ะลงเบิด
ไปแล้ว
ก็บอกว่าให้เอาแซ่บไปผ้าโอ้ยจะได้จะบอก
อย่าเฮ็ดกู โอ้ย ครกที่สอง
พี่น้องเอ้ย เฮ็ด
เจอ่อน
กินก็ให้ยืนกินพี่น้องเอ้ย ให้เวียกก็ให้แห้งบ่ให้นั่ง ไม่ให้ยืนกิน
กินคือทหาร เห็ดก็หา เห็ดหายืนอีกก่อน
เอ้ย เอามาค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดหยังก็เข้าใจแต่แนวเดียว
ตอกลักงัวเลย ต้องเฮ็ดเลี้ยงงัวใช่ไหม
ตอกลักงัวน่ะโกโก้ได้เฮ้ย ยืนบ่ได้ได้
กินจนไห้จนฮ้องพี่น้องเอ้ย เจ๊สายแดกจักเฮ็ดหาทางยังเฮ็ดกระดอกกระเดี้ย
เจ้าว่าไผสั่งมัน
อยู่เฮือนผู้น้องเขยกับน้องสาวแล้วก็กับป้าพี่น้องกินอยู่เทิงเฮือน แต่ว่าอยู่ท่งนั้น อยู่ท่งนะพ่อน้องแทนกับอันลูกป้าแล้วก็ลุงพี่น้องสามคน เออ
ฮะ ยกของงาน
มื้ออื่นได้รับงานต่อแต่ว่า ของอีพ่อ เดี๋ยวสิโทรบอกลาว
ปูมไปอยู่
ไปดำเอาเงินวันละแสนละแสน ก็จะไปตีเป็นเงินบาทนั่นแหละบ่ ถ้าเป็นคนลาว
เงินบาทมันลงเลยแม่นบ่
ลงแล้ว เอาเงินกีบ
100 ต่อ 40 เป็น 42 เงินกีบลงได้ เงินกีบลง วันละแสนเก่าโลด เงินกีบลง
กันไปปากซองวันซื้อ 100 4 58
อันนี้เพื่อขนม
เนี่ย
จังหวะแม่ทะเลวะ คันว่าวันละแสนมันบ่ฮอด 200 ก็ซ่าง ถ้าจะเกิดมาบ่เคยไปดำนาในมื้อละแสน ภูมิใจเงินแสน บ่เอาเงิน
โอ้ยเนาะ เต็มหน้าอาญะ จะแม่นซะ
กูก็บ่ได้จักเทื่อวันละแสนนะ ตั้งแต่เกิดมา
กูบ่เคยได้
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรได้วันละแสน ข้าน้อยก็สมัครคักแท้พี่น้องเอ้ย
เจ๊ออดจะเต็มหน้าแม่น้องแทน
พี่น้องเอ้ย ทำหน้า
แม่น พัดแต่เกิดมาใหญ่มาเฮาก็บ่เคยได้ยินคือกันนั่นแหละ บ่แถมมาจ้างหมู่บ่จ้างวันละแสน
สร้างบ่เอาเงิน 200 เอาเงินแสน เอาเงินบาทให้ก็บ่เอาว่ะ มันบ่ได้ มันกลาย 200 ได้เฮ้ย คันวันละแสนนั่นจะว่าอยู่เนี่ย พอเงินมันลง อ้าย สมัครคักแค้นพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮาจ้างเงินบาทเด้อ เฮาบ่ได้จ้างเงินกีบเด้อ
พอได้เงินไปอันขอฟังเพลง
บ่ได้ไปบ่ายมือครับบ่
บ่ายเรียก
มื้อแลงบ่นี่
มื้ออื่น
ไปแซวหน้าฮ้านนี่นะ
เงินเท่าใดบ่ยังบักนักเลยนี่ใหญ่เงินเต็มกระเป๋าไป
เซ็นไว้ก่อนบ่ได้บ่ในจ้างดำนานี่นะ
บ่ได้แล้วสิบ่ายมือยังวะ เซ็นได้จังไดเนาะ
บาย บายแล้วแต่แห่งมันเขาว่ามันตายกูมันกูจะอดใหญ่ตัวเองว่ะ บายเลยแม่มันว่ะ เออ มาแม่บาย
ทำเนาะ ทำก่อน
แม่เป็นแห้งก็เป็นบ้ามัน
กองนึงนี่เขาเฮือน กองนึงนี่เขาเฮือน เขากินอันน้ำไม่ส้มจนเบิดแม่ใหญ่เอ้ย ในกระปุกแล้วจะไข่ได้
กินบ่ไม่ส้ม
มันเค็มเนาะ เปียก
ก็เลยว่าไว้มาคบมาคบไป
บักหามสิเมือฮะ บักหามสิเมืออยู่นำแม่ใหญ่บ่
เมือโลด
เมือโลด เมือโลด
เมือไก่โลด ยังบ่ต้องไปวนกูคู่มื้อ
ไปวนแม่
บ่ มันมีหมูน้อยนะฮะ เขาเป็นเฮือนตุกหมูน้อยเนี่ย มื้อแลงเลยกินหมูน้อย ของเฮือนกินผัดหมูกินหมู กินแล้วก็แบ่งมาให้พ่อ เอามาพอยังพอ
มันกินแป้งนัว บ่วงเขามันแทนบ่วงนี่ใหญ่ๆ หนึ่ง ใส่ลงทุนมาก
เรียบร้อย
บ่เบิดเหลืออยู่ ถอดลงไป บ่วงเขาไปหน่อยนี่จะเป็น โอ้ย ตามเหตุงาน
อย่าไล่มันออก มัน
โอ้ย เอาเลย มันจะเข้าห้องน้ำ
ปลามันเข้าโลด
ไปเฮ็ดงานว่าอีร้อยได้ ข่อยยังบ่ได้ยืมไผได้บ่วงนะ
ขอทราบเมื่อก่อนเนี่ย เฮ็ดร้านแน่ยาย เฮ็ดร้านแน่
บ่ได้ดำไห้ดำ
น้องย่าเจ๊สายแดกนะ อันเพิ่นสิฆ่าโตตายพี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้ว กินอันนั้น กินตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งแล้วมันสิฆ่าโตตายว่าซะ
แม่สูงๆ มาหน่อย เพิ่นอ้วนตก
สิคุณสิบ่ได้ย่างซะบ่ได้สู้
บ่ย่างดอก เอาไม้แส้นะมาตีแน่ เขียนให้แน่
เสียงอูบ
เอาไม้แส้ หลาบจื้อยาให้หลาบไปจื้อสิไปตีให้แน่
เอาตีให้แน่ ไปแม่เอ้ยอ่อน
ไปแม่
ตีให้แน่ ตีให้แน่ ตีให้แม่แส้นั่นเด้นะเฮ้ย
ตี เออ
ให้งานให้จื้อ
เออ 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 หลานชายก็หัว
สะใจห้อง
สะใจแล้ว สะใจ เออ สะใจเว้ย
กูบ่นั่งอยู่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวมีให้นั่งอีกแล้ว
โอ้ย เธอนั่งบ่ถืก
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยลงมาดำนา แล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ เหลือแต่โนนอยู่พู้น ผู้โนนผู้ โนนผู้ก็จักสิได้ดำหรือบ่ได้ดำ ป้าเพิ่นลงแล้วบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่พายขึ้นมาฮอดนี่ แล้วก็ยังอยู่ประมาณ 3-4 ไฮ่ จะสิได้อันนั้น ต่อไปก็ เว้าพยศแฮงอีหลีเนาะ พ่อน้องแทนบ่ได้ใส่เสื้ออีกแล้วพี่น้อง ดำนาผู้ เขียวเท่าใดแฮงก็เขียวนะ เขียวเท่าใดแฮงก็เขียว น้องแทนนั่นเมือบ้านโนนสูงพู้นแหละ น้องแทนจะสิแนวใด ถ้าแม่ยั่วเมือ บ่อยากเมือ ถ้าแม่ยั่วเมือ เพิ่นบ่อยากเมือ ถ้าแม่ยั่วเพิ่นเมือ โอ้ แต่เก่านะพ่อน้องแทนเพิ่นดำนาไวพี่น้อง อันนี้เพิ่นดำนาช้า สงสัยบ่ได้ <laughs> สิแล้วเบิดท่งแล้ว เฮาก็สิปัก <laughs> เฮาก็สิปักให้เขา <laughs> 2 4 6 8 10 11 คน
ไปที่บ่มีฮอดขี้ตม
นาแข่ง
เจ้าไปขาดหน้าให้แน่
ไผขาด
รถไถ มันก็รถไถบ่ได้แล่นอยู่แล้วแถวนี้ เกิดจะบ่
ข้ามเวียดเลยเฮ้ย เอามาต่อกับเวียด ข้ามเวียดหมดแล้ว
พ่อน้องแทนเพิ่นสิไปเที่ยวเมืองเวียดพี่น้องเอ้ย วันที่ 18
ไปเต้นอยู่ร้อยเอ็ดก็ยังเจิด
เพิ่นสิไปนำอันหมู่เพิ่น ถ้าเพิ่นสิไป เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเที่ยว เพิ่นว่า สิให้พ่อน้องแทนเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปให้ซะบ่
คนบ่เว้าแล้วคน
แล้วเที่ยวเมืองเวียดสิเป็นแบบใดหั้นนะ อันให้พ่อน้องแทนถ่ายคลิปแล้วก็เอามาลงอยู่บ้าน <laughs> เบิ่งไว้เด้อแม่เฒ่าเอ้ย
เสียงปืนเขาแตกตั้มตั้มอยู่ ลูกพี่จ่องไว้ ก็ได้หิ้วปีกไว้เฮ้ย
ขอน้ำป้าพี่น้อง ขนาดเอาจักไฮ่นี่นะ เอา 4 ไฮ่ น้ำเรายังบ่ได้บก น้ำยังเต็มเปื้อนๆ เดี๋ยวมื้อแลงฝนตกลงมาอีกนี่นะ แม่น้องแทนนั่นสิได้หลกกล้าอีกแล้วพี่น้อง ต่อไปนี่ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ หน่อย พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนหน่อยเด้อ แดด แดด